เครดิต ซึ่งนอกจากจะเป็นหนี้เสียแล้วก็ยังมีแนวโน้มการค้างชำระ หนึ่งถึงสาม เดือน เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ รวมถึงกรณีตัวเลขหนี้เสียส่วนบุคคล และกรณีอัตราการเติบโตของหนี้ทุกตัว ดังที่กล่าวมาแล้วค่ะ ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งก็ยังไม่รวมถึงการก่อหนี้ที่ไม่เกิดรายได้ของภาคเอกชน ที่เป็นแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ ซึ่งเปิดให้ลูกค้าผ่อนชำระได้หลายเดือน โดยไม่ต้องมีการค้ำประกันหนี้นะคะ ทำให้อาจจะก่อหนี้เสียให้กับระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นได้ตามมาค่ะ นอกจากนี้นะคะยังพบว่าหนี้ในภาคธุรกิจหรือ โอ ดี ลดลง ลบ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะซึ่งถือว่าอันตรายอย่างมากต่อระบบเศรษฐกิจ
ตึกใบหยกยังไม่หมุนว่ะ
เพราะว่าปิดท้ายกันที่ทางสสวชิราภรณ์นะคะ ได้มีการทำหนังสือถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ บอกให้เร่งประสานหน่วยงานในการควบคุมถนนสายสามัญห้วยหวานนะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งเป็นถนนสัญจรลำบากค่ะ คุณวชิราภรณ์กาญจนะ สสจังหวัดสุราษฎร์ธานีพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ ได้ทำหนังสือถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรการดำเนินการหรือว่าเร่งจัดสรรงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนประชาชนต่อไป
การเคหะสองหลังนี่
และก็ภาพรวมสถานการณ์เช้าเสาร์อาทิตย์แล้วนะคะ
หลายห้องนะ